เมื่ออยากปลูกผักแต่ว่าดินสภาพมันไม่ดีนะคะ อันนี้คือสภาพของดิน มันเป็นดินถมดินที่เข้ามาถมที่อะค่ะ เป็นดินเหนียว ก็เลย ขุดประมาณปลูกผักเนี่ยก็นิดเดียวเนาะ ประมาณตีว่า2 ศอกได้มั้ง ขุดแล้วก็โรยปูนขาว มีคนบอกว่าให้โรยปูนขาวก่อน ก็ลองทำดูนะคะ ที่ทำก็คือขุดดินขึ้นมาแล้วก็โรยปูนขาวแล้วก็ เนี่ยค่ะ เอาต้นกล้วย มาสับใส่ ที่สับใส่ เอาต้นกล้วยมาสับใส่นะคะเพราะว่า เนี่ยค่ะสภาพต้นกล้วยมันเป็นคล้ายๆรูอากาศ ถ้ามันมีอยู่ในดินเยอะๆ อากาศมันจะได้ถ่ายเท มันก็ประมาณว่าดินของเราเป็นดินร่วนนะคะ มือใหม่อยากปลูกผักนะคะ เดี๋ยว ก็จะสับต้นกล้วยใส่ต่อไปนะคะ ดูว่ามันจะได้แค่ไหน ตอนนี้ก็ได้แค่นี้แล้วนะคะ เหลืออีกท่อนหนึ่งเดี๋ยวสับใส่ให้หมดเลยค่ะ สับต้นกล้วยเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไม่เสร็จสิเหลืออีกนิดหนึ่ง นี่เหลือแค่นี้แล้ว เดี๋ยวขอสับต้นกล้วยต่ออีกนิดนึงนะคะ เหลือนิดเดียวแล้ว หยวกกล้วยหยวกกล้วย ต้นกล้วยสิเนาะ สับสนกับตัวเองอีกแล้ว อันนี้ต้นกล้วยที่ไปตัดมาเมื่อวานนะคะ ก็เดี๋ยวก็จะผสมดินใส่ปุ๋ยในแปลงอันนี้นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็ประมาณนี้นะคะ มือใหม่อยากปลูกผักนะคะ ตอนนี้กำลังทำแปลงอยู่ฝนตก เดี๋ยวหยุดก่อนนะคะ ฝนลงแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกนะคะ นี่เป็นขี้ไก่ค่ะ มีหลักฐานเรียบร้อย มีขนไก่ด้วย เดี๋ยวก็จะทำการเอาขี้ไก่ ผสมกับตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวจะใส่ขี้ไก่ประมาณ1ถังเล็กนี้นะคะ ค่ะนี่ก็เทขี้ไก่ประมาณนี้นะคะ มือใหม่อยากปลูกผักนะคะ มือใหม่หัดปลูกผักค่ะ ก็ที่ปลูกไปแล้วมันไม่ค่อยขึ้นก็ลองทำดูค่ะ เผื่อว่าดินมันมีความร่วนมันมีอากาศในดิน เพราะว่าดินพวกนี้ ไส้เดือนมันอยู่ไม่ได้เลย แต่ถ้าตรงไหนที่ขุดมาหน้าดินหรือว่าถอนหญ้ามันก็จะมีไส้เดือนเยอะก็สรุปว่าดินมันแน่นไป อันนี้สรุปเองนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็จะทำการผสมกันเนาะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าผักมันจะขึ้นไหม นี่ตอนแรกก็ปลูกถั่วนะคะอันนี้ต้นถั่วต้นถั่วต้นถั่ว มันฝั่งนู้นปลูกไว้เยอะเลย เพราะว่าตอนแรกอะปลูกไว้กะว่าจะปลูกขาย จะหาตังค่าขนมลูก แต่ว่าปลูกไปปลูกมา ปลูกประมาณรวมๆกันแล้วประมาณ10 ต้นมั้ง แล้วมันก็ เป็นน้อย เก็บกินเองก็หมดแล้ว ก็เลยลองปลูกใหม่ปลูกแถวหนึ่งแต่ว่า ต้นถั่วพูที่ปลูกพร้อมกับถั่วต้นถั่วพูยังไม่ออกดอกเลยค่ะต้นถั่วมันเหมือนจะหมดอายุไขแล้ว ก็เลยปลูกถั่วไว้รอบนี้ปลูกถั่วไว้เยอะเลย ตอนนี้ฝนตกหน้าจอโทรศัพท์ก็เปียกแล้ว อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็จะเอาดิน เนี่ยดินเดิมดินที่มัน เป็นเหมือนดินเหนียวนี่แหละเดี๋ยวก็จะเอา กบไว้ข้างบน แล้วก็เดี๋ยวสักวันสองวันค่อยมาพรวนเนาะ เดี๋ยวก็จะทำเป็นคลิปสั้นๆ แบ่งปันเผื่อว่าใครจะเข้ามาแนะนำอะไรหรือว่า เอาไว้ ดูว่ามัน เราทำไปแล้วมันได้ผลหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเราก็ต้องลงมือทำจริงใครที่เข้ามาแล้วก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามได้นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจอันนี้ก็เป็นช่องซันมาซันมานะคะช่องของ ซันมาเองค่ะ นี่ อันนี้มือใหม่อยากปลูกผักนะคะ ทำแปลงไว้เดี๋ยว คำนวณก่อนว่าจะปลูกผักอะไรดีผักที่สามารถกินได้ทุกวัน ปลูกพริกก็ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ นี่ปลูกผักปลูกแล้วมันก็สบายใจปลูกแล้วก็ถ้ามันได้ผลเราก็จะมีค่าขนมลูกจะมีค่าเทอมให้ลูกด้วย ก็เลยมีแรงปลูกผักค่ะ ได้หรือยังดินแค่นี้ เดี๋ยวกลบให้หมดเลยเนาะ ฝนกำลังลงมาอีกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะกลบไว้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสัก รอดูประมาณวันสองวัน ถ้ามันเหี่ยวก็ เดี๋ยวค่อยมาพรวนดินดูนะคะ แมวก็วิ่งกันไม่ทันแล้วค่ะ ค่ะเมื่อกี้ก็เป็นตรงนี้นะคะ นิดเดียวที่ว่าทำแปลงไว้ ทำไว้เพื่อที่จะดูว่าดินตรงนั้นน่ะ ถ้าเราเอาไปปลูกอย่างอื่นน่ะ มันจะปลูกได้หรือเปล่า เพราะว่าดินเราตัดต้นกล้วยมาสับไว้แล้วก็ใส่ปุ๋ย เดี๋ยวก็คลุกเคล้าดินให้เข้ากัน ตอนนี้ก็คือเอาดินที่เป็นดินเหนียวมากลบไว้ก่อน ให้มันเหี่ยวๆ แล้วเดี๋ยวสักพักอีกสักวันสองวันค่อยไปพรวนดินเอาค่ะ ก็ฝั่งนี้ปลูกเนี่ย ตรงนี้ก็ปลูกถั่ว อันนี้ก็คือถั่วที่ปลูกไว้รอบแรกก็ประมาณ รวมๆแล้วประมาณ10ต้นนี่แหละ มันก็เป็นลูกมาแล้วรอบนึง มันก็ทำท่าว่าจะตายแล้วสงสัยมันหมดอายุขัย แต่ว่าถั่วพูปลูกเนี่ยค่ะ เป็นพุ่มนี้พุ่มของถั่วพูปลูกพร้อมกัน แต่ว่าถั่วพูมันยังไม่เป็นดอกเลยค่ะ ก็มือใหม่หัดปลูกผักนะคะ ก็เป็นความรู้ใหม่ว่าถั่วพูกับถั่วฝักยาวอ่ะมันเป็นไม่พร้อมกัน วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะฝนตกหนักมากค่ะ โทรศัพท์เปียกหมดแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ